ขอหวย
ก็หอสินะแต่
หลักกิโลนะครับ ต้องมันมี16มันเกือบถือกันนั่นนะเนาะ โอ้นี่ก็ขอไว้กันเต็มเลยกัน นี่ครับมากับช่างชาติได้ช่างชาติช่างชาติว่าไงช่างชาติ ยี่
เขาไหวมัดหรือเปล่า
ฮะ
ใหญ่ อ๋อนี่นะเขาจุดหมดแล้วจ้ะ
เออเขาจุดเป็นกำเลยนี่ จุดหนึ่งกำนะครับ อุ้ยจุดขักจุดเหน่ ศาลปู่ตา ตาจันตาเซยายมี โอ้สามคนนี่
อืม
เงินเขาใส่บ่
อืม
นี่ในของนี่ได้เต็ม นี่จังชาติยอดเว้ยฮะ
เดี๋ยวไปจุดไฟกัน
จังชาติล้วงไข่
ครับ สาธุ
เอาพร้อมกันเลยนะบอกทีละหน่วย
บอกเอาเท่าน้อยบ่มาสั่นน่ะ
เอาคนก่อนวะ
ก็บ่เคยมาเนาะ
ขยุมเอาเลยเนี่ย
ยุ่มเลยบ่ เออ ลูกหลานขอสัก สามตัวตรงๆ
อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกเด้นี่
10 คูณ 10ก็ได้
บึ๊บเลขอะไรน่ะ
เลขสองอีกแล้ว
สอง
เป็นยังเคยมักแต่สองแต่
เอาอีกเอาอีก เอาสามเลยวะ
เลขเก้า
บึ๊บ 29
เออพ่อละมั้งเอาสองตัวก็พอเนาะ
นี่ เอาเลยเต้
เอาสามตัวเนาะ
เอาสามตัว
ครับ
ปึ๊บ
เจ็ด
397 297
2 9 7 7เออ
เลขงามเถอะวะ
ถือเท่แล้วงวดนี้
297 แล้วครับนี่งามจัง เดี๋ยวค่อยขอมันด้วย
ให้นะมามากครับ
นี่ครับ
อายุ48
79เมื่อกี้แก บริเวณเนาะบริเวณนี้ครับคนเข้ามาขอหวยกันนะครับ
แกจุดเลยบอก
จุดเลยป่ะ
จุดเลย
จุดตรงไหน
นู่น
เดี๋ยวมาจุดดูกันนะมันจะออกเลขอะไร ครับ3 4ยังไม่ทันได้ไหมเอ็นเลว
เพิ่งจะจุด นั่นดิ
3 4ครับ ได้หวยแล้วครับ134จุดธูปนะครับ ศาล ตาจันตาซียายมีนะครับ ได้หวยแล้วครับเพื่อนๆครับ134อ้าวนี่ก็134ของใครนี่ ทำไมตัวเดียวกัน